วันนี้ผมทำการนำทีม meta เก่ามา meta ใหม่ฮะทุกคน จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับผมจะไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะ มาคอนเทนต์นี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะแบบว่าย้อนรอยไปในอดีตนะฮะทุกคนตั้งแต่เกมเริ่มเปิดมานะผมคิดถึง meta เก่าๆนะมาคือผมได้ทำการให้ FC คนนึงเนี่ยขอถอดของถอดกราฟบัฟออกแล้วนะทุกคนแล้วเราก็ทำการจัดทีมแบบ meta เก่านี่ไงมันไม่ได้มี meta 2นะ meta นี่คือผมจะแบ่งเป็น3ประเภทนะทุกคน meta เก่าเนี่ยนั่นก็คือ meta ที่เป็นร่างแรกทั้งหมดเลยนะที่มาร่างแรกแล้วก็ meta ดับกลางไม่มี V2 เข้ามานี่แหละฮะส่วน meta ที่3เนี่ยนั่นก็คือตั้งแต่จากพระเดชเป็นต้นไปเลยนะนั่นแหละจะเป็น meta ที่3ของผมนะมาทำการเลือกแล้วกันนี่นะผมขอบอกก่อนเลยว่าผมเล่นเหลี่ยมนะทุกคน
Okay.
しら。
นี่ถอดของหมดแล้วนะนี่เป็นไงซูเปอร์แล้วก็กาบัฟ อาจจะมีเล็กน้อยให้ทุกคนก็ ขอจิกนิดนึงแล้วกัน
どうかしら。
<laughs> แล้วไม่เหลี่ยมนะขอจิกนิดนึงแล้วกันนะมาทำการเล่นแล้วกันมาพลเอกไทยยุทธคือเมื่อวานเนี่ยผมได้ทำการให้เขาถอดของให้นะแต่ว่าเขาไม่ on ไงผมเลยต้องรอวันนี้แทนนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็อัดไปแล้วแหละแต่ว่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยอัดใหม่นะมา โอเคฮะจากพระเด็กผมเปิดก่อนตามคาดมา <laughs> มาได้เวลารังแกเขาแล้วนะหรือว่าผมจะโดนรังแกเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาเราแขนลงมาไป เปิดก่อนได้เปรียบครับทุกคนเป็นไงล่ะรัวแขนลงมาไปฮะไม่ไปตีบอลเขายี่หนึ่งตัวแล้วก็สตันหนึ่งตัวใส่ด้วงไงไม่ธรรมดาแล้วก็แทงทอมมาสเตอร์แทงเขาละไป เซ่นี่ไงไถหนึ่งทีฮะ360,000 damage ฮะทุกคนแต่ว่าไม่มีใครตายแล้วก็หลังที่เราจากกระบองเหล็กมาฮะแต่ว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่าจากฮะเด็กของฝั่งนู้นก็รัวแขนมาฮะเพราะว่าเขาใช้คอเด็กเหมือนกัน โอเคคิดดีเข้าเฮ้ยสตาร์ทแฟงโอ้จบแล้ว damage หลังผม ซีไถมาตายไหมนะเฮ้ยยังไม่ตายแฮะอึดเอาเรื่องเนี่ยแล้วก็โรเดตราชันไหมโอเคตีธรรมดามาเนาะเอาขึ้นไป แล้วต่อยธรรมดามาโอ้โห double kill เลยเนี่ย แล้วก็พลังจิตทะลวงไปนี่แหละ
不愉快。
พลังเนี่ยข้อสุดยอด นี่ไง <laughs> แต่ไม่เข้าเลย โอ้โห1,100,000 damage ฮะแต่ก็ตอนมี ความหวังของทีม ตอนมีพริซึมโอ้โหทิ้งแทบไม่เข้ากว่าเดิมอีก <laughs> ยิ่งกว่าเดิมอีกฮะ มาฮะเข้าสู่ราวที่2ฮะผมว่าได้จะโดนแกเองแล้วล่ะมาแล้วก็รัวแขนแล้วมาไป เขามีกาบัฟไม่กี่ตัวเองนะเนี่ยเขามีกาบัฟพูลิพิซเนอร์กับแทงคอมมาเตอร์นะเขามีแค่2ตัวแต่เขาโหดมากเลยนะโอ้ ตายสมัยเมื่อก่อนไม่มีรูนะเนี่ย โอเคฮะแล้วก็รัวแขนแล้วมา โอ้ โหถ้าเรากินสร้างคือจะไว้ ตายฮะโอเค ทุกคนผมโดนรังแกฮะทุกคนยืดด้วย ตึงเศร้าเฉย โอเคฮะวันนี้ก็มีมาด้วยกันฮะที่จริงผมจะท้าตีคุณวันคิเนอร์ทีวีด้วยนะแต่ว่าคือผมแพ้ราบคาบเลยนะทุกคนจริงๆคือผมสู้ไม่ไหวจริงนะคนนี้โอเคฮะงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับขอขอบคุณรับชมครับวันคิเนอร์ทีวีเนี่ยถ้าดูคลิปอยู่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะไว้ครั้งหน้ามีโอกาสไว้ผมจะทำการ ให้คุณเป็นกระสอบทรายแล้วจะได้มั้งหรือว่าผมเป็นเองก็ไม่รู้แหละ
愉快消えて。